ทรรมชาติมีเ<ค><ม>หตุผลของมันเสมอกลิ่นของดอกไม้ กลิ่นของผลส้มหรือแม้แต่กลิ่นของต้นสนก็มีเรื่องราวเฉพาะตัวที่สําคัญต่อาการมีชีวิตของพืชพันธุ์สิ่งที่ประสาทสัมผัสของเรารับรู้ได้ถึงกลิ่นของสิ่งต่างๆจริงๆแล้วคือส่วนประกอบของไอระเหยของกลิ่นหอมโมเลกุลของสารอินทรีขนาดเล็กที่ทําหน้าที่หลากหลายทั้งปกป้องสืบพันธุ์และให้กําเนิดองค์ประกอบเหล่านี้ช่วยกำจัดศัตรูพืชดึงดูดสัตว์กินพืชและแมะลงและแม้กระทั่งช่วยรักษาพืชจากการติดเชื้อและรอยบาดแผลต่างๆ ภายนอกมีส่วนประกอบของกลิ่นอันหลากหลายมากกว่า3 0 0พนส่วนประกอบแต่ละส่วนประกอบมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและหน้าที่ขององค์ประกอบทางเคมีที่ให้กลิ่นและให้คุณประโยชน์ที่แตกต่างกันตั้งแต่กลิ่นของดอกไม้จนถึงใบของพืชหรือเปลือกของผลไม้องค์ประกอบของกลิ่นสารละเหยเหล่านี้อยู่ล้อมรอบตัวเรา กลิ่นตรงมาจากต้นกําเนิดของพืชน้ํามันหอมระเหยมีสารสําคัญหลากหลายที่สามารถนํามาใช้เพื่อสุขภาพของเราได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดและสามารถที่จะใช้สูดดมทาเฉพาะที่หรือรับประทานเข้าไปสิ่งที่จะทำให้มั่นใจในศักยภาพและประโยชน์สูงสุดจากน้ามันหอมระเหยคือประกอบกลิ่นที่พบในน้ำมันหอมระเหย ซึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงตามการเวลาหรือส่วนของพืชที่ถูกเก็บเกี่ยวช่วงเวลาของปีหรือวงจรชีวิตช่วงเก็บเกี่ยวพื้นที่ทางภูมิศาสตร์และเวลาสถานที่ที่พืชเติบโตหรือวิชาการและแม้กระทั่งช่วงเวลาในการกลัน่นด้วยเหตุผลนั้นมันสำคัญที่น้ำมันหอมระเหยควรต้องมาจากแหล่งที่มาจากที่เชื่อถือได้ไม่ใช่แค่ผลิตน้ำมันหอมระเหยที่ไม่มีสิ่งเกือปน แต่ต้องปฏิบัติตามระเบียบการ no ที่เข้มงวดที่สุดไม่มีอะไรที่ธรรมชาติสร้างมาแล้วเสียเปลา่าเช่นเดียวกับการดูแลสุขภาพของคุณและคนที่คุณรัก